เฮ้ยทุกคน มาม่าด้วย
ว้าวโอ้
โอ้ ย
ย
รอตายพวกเรา
ใช่
เฮ้ย เพื่อนเขาหลับหมดแล้ว แอบถ่ายรูปแบล็กเมย์ดีกว่า
ฝนจะตกทั้งวันเลยเหรอเนี่ย แล้วจะทำอะไรดีเนี่ย
ก็ไม่ต้องออกไปไหนดีบัว
ใช่พี่บัวก็อยู่ในออฟฟิศนี่แหละ
น่าเบื่อ
ถ้าเบื่อก็มาเล่น Pop It กันไหมพี่บัว
ได้สิงั้นเราก็มาแข่งกันเลย
มา
พร้อมไหม
พร้อม
1 2 3
เฮ้ยเร็วจังเลยอะ
หมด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 ยังไม่หมด
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เย้
นี่ทุกคนเล่นไอ้นี้ดีกว่า Pop Cat เรากำลังทำสถิติให้ประเทศไทยอ่ะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะ ตอนนี้ไทยอยู่ที่อันดับ3 แค่กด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 อย่างเงี้ย กดกดไปเรื่อยๆเลยมันจะนับคะแนนตรงนี้ที่เรากดเข้าไป
เฮ้ยพี่หน้าเล่นเหมือนกันเลย นี่
เฮ้ย อย่างนั้นเราต้องมาช่วยชาติกันแล้วพาย
บัวพร้อมไหม
พร้อม
1 2 3
มาพายพร้อมไหม
พร้อม
Okay.
มา
3 2 1
โอ้
เฮ้
มา
มาพายอย่าเด้งอ่อนนะ โอ้ตะคิวกิน
เร็วๆ25,000 25,000 25,000แล้ว
เย้ทำงานแล้ว
เร็วเราจะ20,000แล้วนะเรา16,000แล้ว
เฮ้ย
มันจะได้แล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่ง
ต่อต้องอย่าหยุด
พี่บัวพอเหอะหนูหิวแล้ว
หิวแล้วจะกินอะไรอะพายก็รู้อยู่ในออฟฟิศมันไม่มีอะไรกินนะ
เออแต่พี่น่าว่าในออฟฟิศเราน่าจะมีอะไรกินอยู่นะ เดี๋ยวพี่น่าลองไปหาดูก่อนแป๊บนึง
มีด้วยเหรอ
เฮ้ยทุกคน มาม่าด้วย
ว้าวโอ้ย รอตายพวกเรา
ใช่
โอ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเนี่ยมาม่าชาบูน้ำดำเนี่ย
ใช่
เฮ้ยพี่บัวแบบนี้มันไม่ต้องต้มเลยเนาะมันต้องแค่ใส่น้ำธรรมดาก็กินได้เลย
ใช่
จริงด้วยพาย
มางั้นเรามาแกะกันเลย
โอเค
ไป อันเนี้ยเป็นซองให้ความร้อนนะพี่หน้า เราก็ต้องฉีกก่อน แล้วพอเราเทน้ำใส่ลงไปอ่ะมันก็จะร้อนเอง มาต่อไปเราก็จะใส่น้ำในถ้วยทำความร้อนกันดีกว่า
เออพี่บัวแต่ระวังนะระวังมันจะเดือดอะมันจะร้อนมากเลย
ค่ะ
Okay.
ใส่ให้แค่ถึงขีด
หูเห็นไหมเดือดแล้วทุกคนควันขึ้นด้วยอ่ะ
อุ้ยมาเลย
นี่
อุ้ยของมาของเผือกมาเยอะมากเลยอ่ะ มาเราก็ปิดกันเลยนะคะ
โอเค
ระวังร้อนนะ
อุ้ยทุกคนน่าจะได้เที่ยวแหละ
โอเคมางั้นเปิดเลย โอ้
อุ้ยควันเยอะมาก
น่ากินอ่ะมาใส่เครื่องกันเลย
มา
มา
กินกันเลย
น่ากินมากเลยอ่ะ
ชิมดูแล้วนะ
ดูน่าลองก่อนมั่ง
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
มาบัวขอลองบ้าง
อร่อยนะ
มาก
อร่อยไหมพาย
อร่อยมาก
จริงเหรอ อร่อยมากน้องพาย
เลยอิ่มมากเลย
ใช่อิ่มมาก
นี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน3 ทุ่มแล้วนะพี่บัว
เฮ้ยบัวออกไปดูด้านนอกดิ
โอเค
เฮ้ยมืดจริงๆด้วยอ่ะ งั้นทุกคนก็นอนที่นี่แหละนะ น้องพายอย่าลืมเธอบอกแม่ด้วยนะ
โอเคค่ะ
เนี่ยแล้วพวกเราจะนอนตรงไหนดีอ่ะผ้าปูที่นอนก็ไม่มี
ก็นอนบนเก้าอี้นี่แหละแกปรับไปที่นอนเอาฉันเอานั้นนะ ไป
ที่นอนตัวนี้ละกันใกล้ๆ
ตัวนี้ก็แล้วกัน
ตัวนี้ก็ได้
พี่หน้าปรับไงอะคะ
นี่มันจะมีที่จับอยู่ข้างๆดึงขึ้นแล้วก็เอนตัวลงไปเลย
ว้าว
เอาดิแก
เกือบอ่ะ ทำไม
เฮ้ยสบายมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสบายจริงสบายจริง
นี่ใช่ สบายมากเลย
ทุกคนเบียดกันอยู่แล้วทำไมอ่ะขยับมาขยับมามาตรงตรง ขยับมาตรงนี้เรา มาขยับมาตรงนี้นะ
สบายอ่ะ
สบายจริง
โอเคทุกคนฝันดี
สวัสดีค่ะ
วันดี
เอ้า หลับไม่ปิดไฟกันเหรอเนี่ย เฮ้ย เพื่อนเขาหลับหมดแล้ว แอบถ่ายรูปแบล็กเมย์ดีกว่า
อ้าวเฮ้ย ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ
เฮ้ยตลกมากเลยอ่ะดูหน้าพี่หน้าดิ
โดนแน่แก
ตลกมากเลยอ่ะ ไปนอนดีกว่าได้รูปแล้ว
ฮ่าฮ่า
ไฟไม่ต้องปิดแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อ๋อต้องจัดท้ายสวยๆด้วยไป
อ่ะ ไป
พี่เขา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอค่ะ
ไปขอว่าต่อ
อุ้ยทุกคนลืมถ่ายรูป ไปทุกคนนอน
หัวไม่ของหัวไม่ของ
ไป
A few moments later.
ปวดคอจังเลย ใครหักคอฉันเมื่อคืนเนี่ย เสียงโทรศัพท์ใครดังอ่ะ อ๋อโทรศัพท์บัวแน่เลย เฮ้ย นี่มันรูปฉันนี่นา พวกแก ตื่น
โอ้
ตื่น
ยเสียงดัง
ตื่นพี่หน้า ใครแกล้งฉัน คนไหน
นี่นะ
อ่ะพี่บัว
น้องพาย
ไม่ไม่น้องพาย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 
ไม่น้องพาย เฮ้ยบัวบัว
พวกแกทุกคนเลยใช่ไหม
ก็แกมาแอบถ่ายฉันก่อนนี่เบล
ไปด้วย ก่อนแล้ว
พวกแกกลับมานี่ก่อนเลย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนทุกคนคะ เห็นไหมนะคะว่าการแกล้งเพื่อนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ที่บัวสื่อให้เห็นในคลิปนี้ก็คือเพื่อนแกล้งเราก่อนก็เลยแกล้งกลับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะเราก็ไม่ควรที่จะแกล้งกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ